กับจกข้าวลุง ข้าวเหนียวม่วง
นี่มีนี่ไม่เอาไปกินอ่ะ
ข้าวเหนียวสีม่วง
ห่อหมก
ไม่เอา ไม่กิน ไม่มีปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อย ปลาดุก อันนี้คือเนื้อวัวย่าง เสือร้องไห้แต่มันจะมีมันแบบนี้ กินกับแจ่วอร่อยมาก แจ่วครับใหญ่ๆ โอ้โห เดี๋ยวนี้ คำใหญ่มาก
โอ้โห ได้
ไม่เหรอ
ไม่ไหม้กำลังหอม
เปล่า
ไม่ไหม้ไม่ไหม้กำลังหอมเลย มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก้นมันต้องไหม้หน่อย ก้นมันต้องไหม้ไหม้หน่อย
อืม เปรี้ยวเลย อะโวคาโด
ยัง แป๊บนึง
สองสีต่างกันชัดเจนเลย ว่า ให้เขาดูว่าสองสีมันต่างกันเจนมันสวยนะ
น้อยแต่
อืม
สีม่วงก็สวยสีขาวก็สวยนิ่มทั้งคู่
ชีวิตศาสตร์ในกอง
แล้วก็มากินผสมกัน
ป่าเนี่ย ครั้งแรก
ปั้นข้าวเหนียวให้มันเป็นก้อนแข็งๆนะคะ
รัฐบาลไทย
จิ้มอะไรมันก็จะไม่หลุดนี่ สองสีในหนึ่งเดียว อันนี้เราไม่จิ้มแล้วเราตักใส่
เป็นยังไงอะสามีคุณสุกประกาศหรือยัง
คำใหญ่
ยังอะ
กินคำใหญ่ๆมีข้าวหมูด้วยเนี่ย กากหมูก็มีค่ะ
คุณจะไปอาบน้ำไม่ได้
อาบแล้ว
กรอบมาก
ไม่ไหว นี่ไง เสร็จแล้ว
คนหล่อ คือขนาด
อ่ะแก้ว
มาแล้วว่าไข่คนหรือ
ไข่คั่ว
ไข่คั่วคั่วใส่เห็ดใส่ผัก
ไข่ลุงพล
อีตู นี่ค่ะเห็ดขอนขึ้นที่ตอมะม่วงที่เราตัดที่พี่พลเขาตัดไว้
อร่อยอร่อยที่สุดไข่ลุงพล
เป็นเห็ดอ่อนๆ
อร่อยเฉยเลย
เห็ดอ่อนๆแบบเนี้ย ขึ้นมาใหม่ๆก็ตัดตรงตอต้นไม้เลยแล้วก็มาใส่อุ้ยร้อน
อร่อยเฉยเลย
อร่อยเสย
กินแล้วเมาเลย
นี่ เนี่ยเห็ดมันเล็กๆเนี่ยมันอ่อนมากนะหมอนเนาะ อร่อยเนี่ยเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ไม่เหนียวเลยหมอนมันอ่อนอะ
อ่อนไม่เหนียวอยู่แล้ว
อร่อยมากจริงๆ มันจะเป็นพันธุ์แบบเห็ดขอนเนี่ยมันจะเหนียวนิ่มๆหอมผักอีตู่กับชะอม ให้ดูหน้าตาสุกแล้ว นี่ค่ะ มีชะอม ผักอีตู่มะเขือเทศ พริก หัวหอม มะเขือเทศหรือมะเขือส้มนั่นเอง ขอบอกว่าหอมมากๆหอมไป3 บ้าน8 บ้านกินท่ามกลาง ใต้ต้นไม้ที่มีเสียงนกร้องเห็นไหมคะ นกร้อง